สบายดีพ่อแม่พี่น้องกายินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของบ่าวลีอีกคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะกาตอนนี้เรากำลังจะออกไปหาอ่ายายเชียเนาะอ่าหรือว่ายายของน้องเชงลี่อ่าที่ว่าก่อนหน้านี้แต่โดนเนาะประมาณอ่าสองปีก่อนพุ่นแหละกาเฮาไปเห็นยายหันอยู่ในป่ากับหลานหั้นนะเฮาก็เลยอ่าได้เอาเงินของผู้ใหญ่ใจบุญมีผู้ใหญ่ใจบุญส่งเงินมาแล้วก็ให้ไปตั้งเฮือนอยู่ในบ้านเนาะก็ตอนนี้ก็อาศัยอยู่ในบ้านเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นก็อดเป็นห่วงบ่ได้เพราะว่าอ่าทางยายหั่นหาเงินหาคำก็คือสิบ่ได้แล้วเนาะเพราะว่าเฒ่าแก่แห้งแล้วนะส่วนว่าน้องเซงลี่ก็อ่ายังเป็นเด็กน้อยอยู่พี่น้องเนาะก็คือใหญ่อยู่ใหญ่แต่ตัวแต่ว่าอ่าทางมันหยังใหญ่แต่ตัวน่ะแบบความคิดยังบ่เป็นผู้ใหญ่แต่เนาะแบบเป็นคนบ่กล้าเข้าสังคมบ่กล้าปากบ่กล้าเว้าเนาะแต่ละเทื่อเฮาเมื่อก็ถ้าหากว่าหลายหลายๆคนเห็นเนาะก็คือจะฮู้ดีว่าน้องเซงลีเป็นแนวใดหั้นนะก็ค่อยบ่ค่อยกล้าหาญพอปานใดเนาะเฮาก็เลยจะเอาเงินของผู้ใหญ่ใจบุญนั้นซื้อเครื่องซื้อของไปให้กับยายหั่นสู่น้องกินอ่าพออ่าแก่จุกแก่โจรกันไปเนาะทุกคนเนาะพอดีมีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นก็ส่งเงินมาค่อนข้างหลายอยู่เฮาก็เลยว่าจะซื้อเป็นอ่าข้าวสารเนาะเพราะว่าเป็นอ่าสิ่งสำคัญในชีวิตประจำวันของอ่าคนอยู่ในแถบนี้นั่นแหละถ้าหากว่ามีข้าวสารก็คือก็ถือว่าดีสุดยอดเนาะอ่าส่วนการอาหารการกินก็สามารถซอกหาตามอ่าธรรมชาติเอาเป็นพืชผักหน่อไม้เนาะแต่ว่าครั้งนี้เฮาก็ซื้อเป็นอ่าข้าวสารอาหารแห้งเมื่อหลายพอสมควรเอาไปให้น้องเนาะเพราะว่าอ่าน้องเซงลีอ่ากำลังเจริญเติบโตเนาะทางยายก็จะได้กินแบบบ่บ่ยากนะบางครั้งบางคราวบางช่วงบางตอนเนาะก็พอแก่ยามจุกยามจนแก่ยากแก่หุยหิวกันไปเนาะก็โอเคเป็นอะไรถ้าหากว่าท่านใดคิดฮอดคิดถึงยายกับหลานอ่าเซงลี่ก็เข้าไปติดตามรับชมได้พร้อมๆกันเนาะทุกคนเนาะ ก็โอเคเนาะตอนนี้เฮาก็เดินทางมาฮอดเฮือนของแม่เฒ่าเป็นที่เรียบร้อยทุกคนนี่ ป้าโทบ่นี้เพิ่นบ่เฮ็ดบ่อนไว้ฟืนนี่ บ่ว่าแม่เฒ่าจะอยู่บ่
เขาอยู่มา
อยู่อ่ะ
เออ
เออ
เจ๊ ล่ะ
โดย สบายดีแม่เฒ่า
เออ
อ่าฮะ
เธอก็แบบว่า
อืม
หมอ
เนาะตอนนี้ก็ อันน่ะน้องเชียงลีก็อยู่สบายดีเพิ่นนะเชียงลี
เออ
สบายดี เออโอ้ตัวอันนี้อันนี้แปลงใช้ไม้เอาเนาะ เก่าหมดแล้ว <laughs> โดกหมดแล้วทุกคนเนาะ
รถทุกว่า
แม่เฒ่า บ่ได้มาหาโดนเป็นอะไร
nó
แม่
mà mòเขาเสียกันเนาะล่ะ
แม่เฒ่าเป็นหยังก็
หมอเขาเนาะ
เจ็บ
เออเจ็บมา
เจ็บเอิกเนี่ย
เออ
เจ็บโดนแล้วแม่เฒ่า
เออ
<laughs> ปาโธ่ บ่ได้มาเห็นโดนแล้วก็ยังมีข้าวกินอยู่อ่ะ
อืม ทีนี้
บ่มี
เขาเนาะ
บ่มีข้าวสารนะเสีย
มี
บ่มีละ
เออ
อืม น้องบ่ไปหยังที่ช่วงนี้
คิดไป
บ่ได้ไปหยัง
เออ
บ่ได้ไปรับจ้างมาหยังอะ
บ่ไปเนาะนี่มันหมอจริง
บ่มีคนรับจ้างอาจจะได้ซั่นน่ะ
อืม
น้องไปเฮ็ดเวียกเอาเนอะ ไปเฮ็ดเวียกเอาข้าวมาสู่แม่เฒ่ากินแล้วเนอะ น้องก็ใหญ่แล้ว นะ ถ้าเฮาอยู่จังนี้เฮาบ่มีข้าวกินแน่ เด้อ สะดูแม่เฒ่าแม่เฒ่าเฮ็ดบ่ได้แล้วได้ ปีนี้บ่ได้เฮ็ดให้แล้วติ บ่ได้เฮ็ดแล้ว แม่เฒ่าเจ็บตา
เออทำไมจริง
เบิ่ง
โอ้มาถึงนอนมาเขายัง
บ่มีมันหยังกิน
เออมันนี่นักกัน
แม่เฒ่าอันเบิ่งแขนคือเบ่งๆบ่เจ็บอันเนี่ย
เออเจ๊หอ
เจ็บอ่ะ
เออเจ๊เขาเนาะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งแขนคือเบ่งๆนี่ทุกคนน่ะ
เออ
คือแต่เบ่งออกมานั่นแหละ อืมแม่เฒ่าบ่สบายนะ
เออ
เจ็บเอิกแล้วก็เจ็บแขนเจ็บหยังเนาะ แม่เฒ่าอันนี้ต้มน้ำอาบว่าจะได้
เออจังสวน
เออ ต้มไว้ แม่เฒ่าไปเฮ็ดแนวใดคือว่าเจ็บอันนี้
อืม
ล้มอ่ะ
เออ หมอเป็นหมอเป็นหมอ
อืมทุกคน ข้าวสารบ่มีเลย
นี่เนาะ
บ่มีเลย มื้อนี้กินข้าวสวยละ
อืม
กินแล้วน้ำมอตา จิจิโนน้ำมอตา โนโนกาบาจิ
มาจิน
จิมจิ กินข้าวละล่าเนาะ
นอกครัว
อืม
มาจิจริง
อืมอืม เบิ่งสภาพทางในเฮือนเนาะทุกคนเนาะ บ่มีนะมีแต่น้ำใส่น้ำหยัง โอ้โถเออเนี่ยอันนี้ไม่เท่าเขาอ่ะ เบิ่งเฮาเบิ่งเนาะนี่ น่าจะเป็น โอ้บักแน่นๆ เอ่อในเพิ่นหุงข้าวไว้เนาะ ให้กินตอนแรกโอ้หม้อดำซะเนาะ คนเฒ่าเนาะทุกคนเนาะคนเฒ่ากับ หลานอยู่ผู้เดียวเนาะ แม่เฒ่า มื้อนี้เฮาเอาข้าวสารมาให้เนอะ เอาไว้กินเนอะ
เออการตัวเออการตัวเขา
แม่เสียงดีเนอะ มามาช่วยอ้ายอันยกข้าวไหม
อืม
เสียงลีน้องไปเฮ็ดเวียกเอานะบัดนี้นะ บ่ไปเฮ็ดเวียกบ่ได้กินข้าวได้บ่มีหยังกินแน่นะ น้องใหญ่แล้วนะบ่รู้สูงกว่าอ้ายแล้ว สูงกว่าอ้ายนี่ <laughs> อันนี้ ไป หามกันนะ
จอง
โอ้ย
nhà ra chọn co
อ่ะมันนี่ก่อนเนาะ ไปเอาติ้มนึง เพราะว่าเขาเอามาสองกระสอบนะทุกคนเนาะ มาให้อันนะ ขึ้นมาเอา น้องไปยังมาเซ็งดิ ส่งคือเปียกหมด กัน อึ๊บ โอ้ หนักเนาะเซ็งเลยเนาะ โอ้ย
Căn nhà
อึ๊บ อืม อ้าทุก ทุกคนเอ้ย อึ๊บ น้องอยู่นี่น้องอยู่นี่อาเจ้าให้ โอ้ลูก โอ้เธอพี่น้องเอ้ย แห้งนักเนาะสำหรับแม่เฒ่ากับ หลานน้อยเนาะ ผมมีข้าวกินเลย เดี๋ยวเด้อยังนะ เดี๋ยวฟาเถอะ ฟาเถอะฟาเถอะ โอเคได้ปะ จับดีๆนะ โอเคไปเลยอึ๊บดีที่เฮามาเนาะทุกคนเนาะถ้าบ่ซั่นนี่บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าจะกินหยังเลยเนาะดีแต่เฮามาซุนี้เฮาจัดหนักเลยเนาะเอาไปเลยไปเลยโอเคหมดเนาะทุกคนเนาะสำหรับเครื่องที่เฮาเอามาให้กับน้องเซงลีกับยายเชียอันนี้แฟบพร้อมเนาะเฮาซื้อมาให้เขาเจ้าไว้ซักเครื่องไปเลยอืมไม่เท่ายับไปนั่งพุ่นได้บ่เหย่าอยู่พุ่นเพราะไม่เท่ายางก็ลำบากก็ได้นี่นี่นี่
เออชมที่
ยางก็บ่ได้แล้ว
ไปหมดได้อ่ะ
ตอนนั้นไม่เท่าเฮ็ดให้เบิ่งเก่งเนาะเชียงรีไปนั่งนะไม่เท่าไปโอ้ผักกาดทางใดมาไม่เท่า
เออ
ก็โอเคเนาะทุกคนตอนนี้เฮาก็จัดเครื่องจัดของแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะก็ทางน้องก็ไม่เท่าหันเว้าภาษาลาวบ่ได้นะเนาะทุกคนเนาะเอาป้านี่ก็ได้นะป้าหั่นน่ะเสียงลี่แต่ละมือน้องเฮ็ดหยังก็บ่ได้เฮ็ดหยังให้ก็บ่ได้เฮ็ดนะบ่ได้เฮ็ดเนาะบ่ซั่นเฮาเอาข้าวทางไหนมากินเด้
เออ
อันน่ะน้อหมอเนี่ยเอาทางไหนมากินเอาทางไหนมา
ท่อ
มีลูกมีหลานให้บ่ให้ติมีบ่มีไผให้เนาะบ่ฮู้ว่า
เออ
อ่าทางสองคนเขาเจ้าเอาทางไหนมากินเฮาก็บ่ฮู้เนาะทุกคนเนาะเพราะว่าอยู่นำกันซำนี้เนาะแม่เฒ่าเนาะ
เออ
โอ้ ข้าวนี่บ่มีแล้ว
มีเออ
บ่มีแล้ว
เขาก็我就老人嘛มี
เนาะ เออกินข้าวแต่ละมื้อกินข้าวล้าๆนี่แหละเนาะ
เออจนว่ามาถึงหมอ
แม่เฒ่าแม่เฒ่าเจ็บเอิกนี่บ่ได้กินยาแท้
ที่จริงว่าอยากจังนะ
บ่มียากิน
มี
แม่แม่เฒ่าบ่ได้ไปโรงหมออะ
จิตไปที่จริงว่านี่นะมันตอน
บ่มีเงินเพิ่นว่าบ่มีเงินไปโรงหมอเนาะจิม่วนเนี่ย
เออจิตไป
แม่เฒ่าอันนี้ก็เจ็บอะแขนน่ะ
เออจริง
เจ็บอะ เฮาเบิ่งเบ่งๆเนาะ
เออ
แบบมันพองนะทุกคนมันพองมือเนาะ
มัว แล้วคนนี้ไม่น่าไม่ชอบไปของหมออ่ะ
เออถ้ามีเงินอันนี้มันเฒ่าไปโรงหมอเนาะ
เออไปของหมอ
เออเออเออดีแล้วซั่นก็แม่แม่เฒ่าเซ็งเลยมื้อนี้มีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นส่งเงินมาให้เฮาซื้อเป็นข้าวสารอาหารแห้งมาให้เฮาไปกินเนอะ อืมก็คือนี่ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นส่งเงินมา เบิ่งก่อนนะทุกคนเฮา เฮาเบิ่งบิลไปพร้อมเนาะจึงจะรู้ว่ามีหยังมีหยังแด่นะ อืม ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นส่งมาหั่นผู้ใหญ่ใจบุญอยู่ทางต่างประเทศเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามนะแม่เฒ่าเนอะ
เออ
เพิ่นส่งมาหั่น อ่าสองร้อยห้าสิบดอล ถือเงินกีบก็ห้าล้านกีบ เฮาซื้อข้าวสารมาให้สองกระสอบเนอะ
เออ
สองกระสอบ แล้วก็ซื้อ ยำๆเนี่ยยำๆอันนี้สีแก๊สเนอะ
อืม
นี่เอาไว้กินกลมโดนนะนี่นะ
เออจริง
เนาะ แม่เฒ่าก็กินนะ
จริง
กินเนาะ
อืม
อ่าเนี่ยมีมีมีนี่สีแก๊สเนาะทุกคนเนาะแล้วก็มีปลากระป๋อง ปลากระป๋องกับสีแพ็คสีกรุ๊ป นะ
อืม
อืมอันนี้แม่เฒ่าก็กินติ
จริงหรอ
เซียงลีก็กินนะ
จริงอืม
กินเนาะ อ่าแล้วก็มีไข่ไข่กับสีแตะนะเอาไว้ทอดไว้จืนกิน สู่แม่เฒ่าเฮ็ดให้แม่เฒ่ากินนะเซียงลีนะแม่เฒ่าเฒ่าแก่แล้วแม่เฒ่าเฮ็ดบ่ได้เนี่ยนะ น้องเบิ่งแยงแม่เฒ่านะ อืมแล้วก็มีขนมเนี่ย ขนมทิวลี่ซองอันเนาะ อ่าเนี่ยเอาไว้กินนะไว้สู่แม่เฒ่ากิน เนาะแล้วก็มีเกลือเนาะทุกคนเนาะเกลือสีสีธง ก็มีแป้งนัวถุงหนึง เนาะแล้วก็มีน้ำมันเอาไว้ทอดไข่หรือว่าขวาผักขวาหยังเนาะ เนี่ยเพราะว่าเขาเห็นนี่ผักแม่เฒ่าทั้งใดมาเนี่ย
อืม ไม่ทำมาเก่งอ่ะ
บ่กิน
จึงมาเจ๊
เออแม่เฒ่าว่ากินนี่เจ็บเอิกเจ็บเจ็บกระเพาะน่าจะเป็นเจ็บกระเพาะ
นะ อืม ก็พ่อนะ
อืม แล้วก็มี อ่า แม็กกี้นะ แม็กกี้อันนี้เขาก็ใช้นะ ควาแต่งครบแต่งกินเนาะ แล้วก็มี อ่า มีแฟบนะทุกคนนะแฟบผมใหญ่นี่ เสียงลี่เครื่องไม่เท่าเปื้อนก็ซักให้ไม่เท่าเด้อเนอะเอานี่ใส่เนอะ อืมรักษาความสะอาดเบิ่งเฮือนซ่านน่ะเมียนดีๆเนอะ
เออ
นี่คือบ่อนนอนน่ะเมียนไว้ เวลานอนแล้วเนี่ยเครื่องก็เก็บมันเป็นระเบียบ เนอะ เมียนให้ไม่เท่าเด้อ
อืม
อืม กะเนาะสำหรับบินตัวนี้ทุกคนเฮาซื้อมานี่ทั้งหมดเนาะก็คือมีอ่ายำๆไข่หยังอยู่นี่เนาะเฮาซื้อหมดอยู่หนึ่งล้านแปดแสนสามสิบพันกีบเนาะทุกคนเนาะเฮาซื้อมา แล้วก็เฮามาซื้อข้าวสารอีกสองกระสอบกระสอบละเก้าแสนห้าสิบพันกีบ ก็ถืออยู่หนึ่งล้านเก้าแสนเนาะทุกคนเนาะแล้วก็รายจ่ายทั้งหมดที่เฮาจ่ายไปก็คือสามล้านห้าแสนสามสิบพันกีบเนาะยังเหลือเงินอยู่หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดสิบพันกีบเนาะทุกคนเนาะ ก็เฮาเจ้าเงินส่วนนี้ให้แม่เฒ่าไปหาไปหาไปหาหมอไปซื้อยามากินเนาะทุกคนเนาะพอดีแม่นเฮามา ถึกช่วงแม่เฒ่าบ่มีหยังกินแล้วก็ อันน่ะป่วยได้เนาะแม่เฒ่าเนาะเจ็บเด้
เออ
เนี่ยแม่เฒ่าลูกสิเอาเหี้ยเหี้ยนี่ให้แล้วก็ไปโรงหมอเนอะ
เออ
ไปซื้อยากินเนอะ
เออ
อันนี้มันเงินที่เหลือเฮาซื้อเครื่องนี่มาเนี่ย
เออ
ยังเหลืออยู่หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดสิบพันกีบ นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้ล้านหนึ่ง
อืม
หนึ่งสองสองแสนอันนี้เจ็ดสิบพัน
เออ
เอาไม่เท่าเอาไว้ไปห้องหมอเนอะ
เออ
เอา
ไปไปหมอ
โดยโดย ไม่เท่าไปห้องหมอเนอะ
เออ
ซื้อยามากินเนอะให้มันดีให้เพิ่นไปกวดไปกวดให้เพิ่นกวดให้เนอะไม่เท่าเนอะ
เออ
นี่เจ็บแขนเจ็บอย่างเบงหมดทุกคนเนาะ อืม เสียงลีเข่าซองเปานี่กลมโดนบ่ กลมโดนอยู่เนาะ อืม ก็เนาะทุกคนพอดีเฮามา อ่าเห็นในช่วงที่เพิ่นวิกฤตเลยทุกคนก็ ไม่เฒ่าเนาะบ่สบายเนาะเจ็บเอิกเจ็บหยังแล้วก็บ่มีข้าวมีน้ำกินนะ เนาะตามที่เราเห็นเลยสภาพนะแม่เฒ่า
อืม
อ่าอวดเจ้าเพิ่นนะ
เอออืม
อืม อวดเจ้าเออ โดยก็เซ็งลี่อ้ายฝากให้น้องเบิ่งแม่เฒ่าเด้อเนอะ
เออ
เบิ่งแต่งคบแต่งกินให้แม่เฒ่ากินเนอะแม่เฒ่าเฒ่าแก่แล้วเฮ็ดบ่ได้แล้ว เดี๋ยวนี้น้องก็เบิ่งแยงเพิ่นเนอะ อืมถ้าว่ามีคนรับจ้างบ่นี้บ่นั้นน้องก็ไปเนอะไปจ้างเอาเงินไว้ไว้อันมาซื้อ
เออ
ข้าวซื้อหยังสู่แม่เฒ่ากินเนอะ
เออ
เพราะว่าเพิ่นช่วยกับเพิ่นก็บ่ได้ช่วยตลอดนี่ ให้เฮาซอกกินแน่ถ้าว่าเฮาบ่ซอกก็บ่มีอันกินแน่ แล้วก็เบิ่งเฮือนซ่านบ้านซองน้องก็เก็บเมียนเป็นระเบียบเรียบร้อยเนอะ อืมๆเบิ่งแยงแม่เฒ่าได้บัดนี้น่ะแม่เฒ่าไปทางใดบ่ได้แล้ว
เนี่ยเขา
บ่สบายได้เนอะ อืมๆเอาบ่ซั่นก็ อาจจะได้กลับก่อนนะ กลับก่อนเบิ่งน้องก็เบิ่งแม่เฒ่านะ เอาแม่เฒ่าไปห้องหมอได้ ห้องหมอมาหมอได้ได้ อยู่บ้านเฮามีห้องหมอเนี่ย
อืม
เอาแม่เฒ่าไปเนาะเพราะว่าอยู่บ้านนี่มีห้องหมอทุกคนเนาะ อ่าเป็นห้องหมอน้อยของของบ้านเนาะ พาแม่เฒ่าไปกวดเบิ่งใส่ยุกใส่ยากินยาให้มันดีเนอะ
อืม
แม่เฒ่า
อืม
ลูกไปก่อนเนอะ ลูกกลับก่อนเนอะ
เออ อืม
อยู่ดีมีแฮงนะแม่เฒ่าเนอะ
เออ
แล้วก็เอาเงินนี่ไปห้องหมอให้เพิ่นกวดเอายาให้กินเนอะ
เออ อืม
อืมแล้วก็ มันจึงจะดีถ้าบ่กินยาบ่ดีแหละ
อืมโอ้จริงว่าอยากจะมัน
นี่ไปกวดเนอะ
เลย เออ
เอาเขามีเงินแล้วมั่วเหี้ยแล้ว
เออ
เนอะ
เออ
ไปกวดให้เพิ่นบงยาให้กินเนอะ
อืม
อืมอืม ก็โอเคเนาะทุกคนเนาะเฮาก็ จะมอบไปเพิ่นแล้วจักหน่อยเฮาก็จะเมียนเครื่องเมียนของนี่แล้วก็เฮาก็ จะมอบไปเพิ่นหมดทุกสิ่งอย่างเนาะ เนื้อไปเฒ่าเฮากลับก่อนเนอะ
เออ
อืม ก็โอเคเนาะทุกคนเนาะตอนนี้เฮาก็ได้ขนเครื่องขนของเข้าไปในเฮือนให้กับแม่เฒ่ากับน้องเซงลีเป็นที่เรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะก็คือโอ้โธ่เฮาไม่เห็นเนาะสภาพแบบ อ่าโธ่แบบ หดหู่ใจแฮงเนาะทุกคนเนาะก็คือเงินซ่านบ้านซองก็เบิ่งแบบ บ่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะทุกคนเนาะเพราะว่าแม่เฒ่าบ่สบายแต่ตอนตะกี้เฮาเคยมาทุกคนอันนี้จะบ่เป็นอันนี้ อันนี้นะตอนแม่เฒ่าตอนแม่เฒ่าสบายนะแม่เฒ่าอ่ายายเพิ่นยายเพิ่นจะเอาฟืนมาใส่กองจนเต็มนี่เนาะ แล้วก็เบิ่งเป็นเครื่องเป็นหยังเพิ่นจะเมียนแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยนะ ก็มาเห็นครั้งนี้คือว่า มันผิดปกตินะถามไปถามมาก็คือแม่เฒ่าบ่สบายเจ็บเอิกเนาะเจ็บเอิกแล้วก็เบิ่งคอแขนคอมือเนาะแบบเบ่งออกมานะ เบ่งออกมาเนาะแต่บ่ได้ไปกวดจักเทื่อเพราะว่าบ่มีเงินไปทางแม่เฒ่าว่าก็ครั้งนี้เฮาเอาเงินให้ก็บอกแนะนำเพิ่นละอ่ามื้ออื่นอาจจะเป็นมื้ออื่นเพราะว่าตอนนี้ก็แลงๆแล้วนะ มื้ออื่นแม่เฒ่าก็จะได้ไปกวดเพราะว่าบ้านนี้หั่นมีห้องหมออยู่ทุกคนเนาะ ก็โอ้เป็นตาสงสารทุกคนคือเฮาเว้าอยู่ในต้นคลิปแหละน้องเซียงเรียนยังบ่สร้างเฮ็ดหยังเทื่อทุกคนเนาะแบบอายุยังน้อยนะแต่ว่าตัวคิงนี่ใหญ่อยู่ เนาะแต่ว่ายังบ่สร้างเฮ็ดหยังเทื่อปากลาวก็ยังบ่ได้เนาะทุกคนเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะเฮาก็ได้มาช่วยเพิ่นทันเวลาทันเหตุการณ์เนาะทุกคนเนาะก็ต้องขอขอบคุณขอบใจเนาะทางผู้ใหญ่ใจบุญของเฮาก็คือทางอ่าผู้ใหญ่ใจบุญอยู่ทางประเทศเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเนาะเพิ่นได้ส่งเงินมาให้เฮาหั่นเป็นสะพานบุญในครั้งนี้เนาะแล้วก็ที่สำคัญเนาะทุกคนเนาะเฮาก็ต้องขอขอบคุณขอบใจเพิ่นหลายๆที่เพิ่นอ่าให้ค่าน้ำมุกน้ำมันเฮาในการเดินทางเนาะทุกคนเนาะบ่ว่าจะเป็นคลิปอ่าที่เพิ่นเพิ่นช่วยเหลือทุกคลิปเนาะทุกคนเนาะเพิ่นช่วยเหลือทุกเคสนะเพิ่นจะมีค่าน้ำมันให้เฮาต่างหากเนาะทุกคนเนาะก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณขอขอบมกขอบใจขอให้เพิ่นจงมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะก็นอนหลับขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินแสนแบนมือก็ขอให้ได้เงินล้านเนาะสาธุ โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เฮาก็อ่าได้เก็บอ่าภาพบรรยากาศของอ่ายายแล้วก็น้องเซงลีให้ทุกคนอ่าได้รับชมนำกันก็บางบางว่าทุกคนก็จะคงจะหายคิดฮอดคิดถึงกันเนาะก็สำหรับคลิปนี้เฮาก็ดีใจที่ได้เข้ามาอ่าทวงทันเนาะก็ต้องขอขอบคุณขอบใจทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวลีเนาะแล้วก็อ่าให้กำลังใจตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็ทุกๆอ่าคลิปที่เฮาปล่อยลงไปเนาะก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทุกท่านถ้าหากว่าทุกทุกท่านเนาะบ่ให้ความสนใจบ่ให้ความช่วยเหลืออ่าบ่สนใจเนาะก็คืออ่าเฮาจะบ่สามารถมาถึงจุดนี้ได้เนาะอันนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจเป็นกำลังใจอันสำคัญที่เฮาได้เฮ็ดคลิปในแต่ละมื้อเนาะก็โอเคสำหรับคลิปนี้บ่าวลีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะส่วนว่าจะเป็นคลิปใดและอยู่ไสก็อย่าลืมให้กำลังใจกันคือเก่าคือเดิมพี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮาขอตัวลาไปก่อนพี่น้องสบายดี